สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาวัสดุเหลือใช้มาทำกรอบรูปนะคะ กรอบรูปจานนะคะ เปลือกหอยแครงนะคะ กรอบรูปจานเปลือกหอยแครงนะคะ อันนี้คือเป็นจานนะคะ วัสดุเหลือใช้ที่เราอยู่ที่บ้านแล้วเราแบบเป็นจานที่เราไม่ต้องการใช้หรืออะไรเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นกรอบรูปได้นะคะ เหมือนกับกรอบรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ นี่ค่ะกรอบรูปนี่นะคะ แต่ทีนี้เราใช้จานนะคะ จานนะคะ ทำเป็นกรอบรูปนะคะ ที่เห็นนี่จานนะคะ เป็นจานนะคะ ทำมาเป็นกรอบรูปตั้งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใช้เปลือกหอยแครงนะคะ เอาเปลือกหอยแครงนะคะ มาชุบสีนะคะ แต่นี้เราไม่มีสีโปสเตอร์นะคะ เราก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ อย่างนี้นะคะ เราจะทำเป็นสองสีนะคะ เป็นลายครึ่งหนึ่งมั่งนะคะ แล้วก็ เป็นสีนี้เขียวนะคะ ไปหมดเลยนะคะ ใบนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีสดๆนะคะ เราใช้เปลือกหอยแครงนะคะ แล้วก็ตัวดินนี้เราก็ใช้ดอกกุหลาบเราก็ใช้ดินนะคะ ใช้ดินนะคะ ดินสีขาวผสมสีแดงนะคะ แล้วก็เปลือก หอยแครงนะคะ แล้วก็มีไม้นะคะ ไม้ไอศครีมนะคะทำเป็นรูปภาพนะคะ ทำเป็นรูปภาพไว้โชว์ได้เลยนะคะ โชว์ได้ทำวัสดุเหลือใช้ทุกอย่างนะคะ ซื้อหอยแครงมานะคะ เราก็เอามาทำเป็น กรอบรูปนะคะ เอาจานที่บ้านของเราเนี่ยแหละค่ะ มาตกแต่งแล้วก็มาตั้งโชว์นะคะ ตั้งเอาไว้นะคะทำแบบสวยๆเพื่อ ผ่อนคลายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เราหายเครียดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกรอบรูปนะคะ ธรรมดาธรรมดานะคะ กรอบรูปนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเราก็ใช้กาวนะคะหนึ่งนะคะ มีจานนะคะ วัสดุที่อยู่ที่บ้านจานที่เป็นจานเก่าที่เราเก็บเอาไว้แล้วไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เราเอามาดัดแปลงเป็นทำกรอบรูปได้เลยนะคะ กรอบรูปนะคะ แล้วก็ หอยแครงซื้อมานะคะ เราเอาไปล้างให้เกลี้ยงนะคะ เอาไปแล้วก็ตากแห้ง แล้วเราเอาเปลือกเขาก็ มาติดใช้กาวนะคะ กาวทากาวสีขาวนะคะ ก็เอามาทานะคะ กาวนะคะและดอกกุหลาบผสมสีอาหารนะคะ สีแดงนะคะ ใบไม้เราก็ผสมสีทำจากดิน ตรงกลางก็เป็นลวดนะคะ ลวด และทั้งหมดนี้เราต้องทากาวนะคะ นี่คือ กรอบรูปจานนะคะหอยแครงนะคะ จากวัสดุเหลือใช้นะคะกรอบรูปจานหอยแครงจากวัสดุเหลือใช้นะคะนี่นะคะ เราก็มา ชมนะคะ นี่เลยนะคะ ออกมาหานะคะ ค่ะ เอามาตั้งโชว์ตรงไหนก็ได้นะคะจะเป็นกรอบรูปจานนะคะ สีแดงเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะเราก็เอามาทำนะคะมาตั้งโชว์ ให้มันดูสวยงามนะคะเดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็จะเป็นชานะคะ เราจะคือดัดแปลงยังไงก็ได้นะคะเราก็เอาชานี้ ตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นภาพซ้อนไปเลยนะคะดูไหมคะนี่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ กรอบรูปนะคะกรอบรูปเปลือกกรอบรูปจานเปลือกหอยแครงนะคะวัสดุเหลือใช้ของเรานะคะอันนี้กาน้ำของเรานะคะเราก็มาทำนะคะห้องครัวนะคะทำได้หลายอย่างเลยค่ะนี่นะคะเราก็ให้มาดูนะคะมันก็ทำเล่นๆนะคะทำสนุกเอามาตั้งโอเคตั้งโชว์มันก็ได้นะคะ แล้วไว้แล้วทำไม้กั้นตรงนี้แล้วกันเนาะนี่แหละค่ะ เปลือกหอยแครงก็มีประโยชน์นะคะวัสดุเหลือใช้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ